สวัสดีทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube พงษ์พาเพลินครับผมพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเลาะยิงกุ้งครับผม ใต้สะพานครับ สะพานถนนอุบลตการเนาะครับ ครับ
ก็จะถุงยาง
เฮ้ย โอ้แต้มแรกของปีนี้ครับ ไกลเนี่ยครับใส่โอ้น่ะ <laughs> แต้มแรกของปีครับ โตลมหนาวยิงกุ้งครับผมพี่น้อง
ร่มน้ำสีดังโฟน
อืม เซียนหมอดครับ
อะไรตัวนึง
บรรยากาศครับผมพี่น้อง สะพานอุบลตการครับผมนี่มาแล้วครับ
เกียร์ตัว
<laughs>
เฮ้ยจะลงมาละตัวนี้ควรเฮ้ยยืดยืดยืด
ยังดึกบ่หอด นะครับพี่น้องแต้มแรกครับ
เอาพี่น้องเดือหลังเดือ
<laughs> เอาออกให้เบิ่งครับ เกียร์ไรครับพี่น้องเกียร์ย่ำหล่องสะพาน สดๆด้วยครับ โอ้พี่ครับ นะครับ มันมันครับผมไปเดะ แต้มแรกของปีนี่ครับ กุ้งแม่น้ำสดๆเลยครับครับกำลังหมดอยู่ครับ
เป็นที่ใดเขาเบิ่งค่ะ
พี่น้อง นะครับใต้สะพาน
ตัวใหญ่ได้ตัวขาตัว
อุบลตการครับว่าเห็นอีกแล้ว
ว่าตัวแต่ที่ตัวว่า
โอ้
ที่ว่าตัว
แต้มแรกครับ
ตัวที่ว่า
แต้มแรกของปี
เดี๋ยวเดี๋ยวมีหมอขาดก่อนก็มา ว่าเพื่อนกูหน่อเบ้
วันที่ยี่สิบพฤศจิกายน นะครับ
คือมันมาสักเดียว
ยิงกุ้งแม่น้ำครับผมพี่น้อง
แล้วแต่สุดยอด
บรรยากาศครับแม่น้ำลำเซบกครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะยิงกุ้งครับผม ใต้สะพานครับ สะพานถนนอุบลตการเนาะครับ ครับเป็นรอยต่อฟังนี่ก็ดอนมดแดงครับ ไปฟังขามฟังข้างปุ่นก็ ไอ้ตะการพืชผลครับผมพี่น้องครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่งตัวที่สองกำลังมาครับ ยังขาอยู่ปืนอยู่ครับ นะครับ คนหมดครับบริขี่เรือไปครับลงเป็นจุดแล้วครับตามหม่องที่เคยได้ ครับอยู่ในถุงยางตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองกำลังมาครับผมพี่น้อง บรรยากาศครับ ลมลม ยิงกุ้งตัวลมหนาวครับบรรยากาศลมประมาณ นะครับบ่ายโมงนะครับ บรรยากาศใต้สะพานครับ เกียร์ร้ายเนี่ยครับผมพี่น้อง ขาบเป็นดำๆหมองมันอยู่หมองมันนอนครับ กุ้งกุลาดำ
มาโซ่ ได้ละ
โอ้โห ครับแต้มสองมาแล้วครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ โจกเอามา
เออ แหลกนะ
สอง สองตัวแล้วครับ นี่ครับ ตัวแรกที่ใหญ่ก็ตัวที่สองอยู่นะครับ หมดผู้เดียวครับผม ผมบ่ได้ลงหมดน้ำครับ จานหมอดหมดอยู่ผู้เดียวครับเฮ็ดแต่ก้นดากฟูของร่องนี่ครับ สองตัวแล้วครับผมพี่น้องเที่ยวแรกของปีนี่ครับเพิ่งมา แต้มที่สองนะครับ ครับบรรยากาศ ควรเด้อครับวะ เลือกคักบ่วะ ชกเอากุ้งครับผมพี่น้อง หลังจากที่ยิงบ่ได้ โอ้หนีซ้ำไปซ้ำวะ เขาเลือบหินพี่น้อง เพิ่งได้สองตัวอยู่ครับ
จะตามกันเรื่องประมาณใหญ่กว่า
นะ นะครับ พี่น้อง นะครับยามเราหมดไปเห็นมันก็อยู่น้ำเดือบหินแนวนี้ครับน้ำหลองหินแนวนี้ ยามอยู่ใต้น้ำนะครับมันเป็นหลองหินแนวนี้ โอ้ยบ่เขาเลือกหรอก <laughs> ว่า <laughs> มือบาดครับโจก ว่าได้จ่อย บรรยากาศ การปิกนิก อ่าครับพี่น้องใหญ่จุดไม้ครับ เมื่อหันอยู่สะพานพุ่นเนาะครับ เมื่อหันน้ำมุดอยู่ใต้สะพานพุ่นครับ ย้ายมาครับท่าเครื่องครับ เครื่องสูบน้ำ คลองน้ำอืม
จับเอาเดี๋ยวมันทีนี้ตัวนั้นโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอุ้ย
ค่อยๆ
สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยหมานหมานครับเตรียมที่สามนะครับ อุ้ยครับพี่น้อง เกือบทอเขียน วางก่อนครับประทุงมาใส่ก่อน ครับพี่น้องแก้ทุงเฮียงกันครับ แต้มที่สามแล้วครับผม
แล้วก็มาถือสับตัวใหญ่ดู
โอ้ ผาดจนได้อีก ใจเย็นตี้เร่งดีๆ <laughs> โอ้ผาดผาดร้ายก็ได้ครับผมพี่น้อง ขออนุญาต กุ้งใส่นะครับ ของกระสั้นได้ ครับ สามแต้มแล้วครับผม โอ้ผาดไปครับผมพี่น้องเผื่อง่ายชุดไม้มาจากสะพานพุ่นนะครับ น้ำกำลังใสครับผมพี่น้อง ปีลิปีแรกครับเที่ยวแรกของปีนี้ครับเบาพิษเบาถืออยู่ครับผมพี่น้อง ท่าเครื่องครับ นะครับยามมันอยู่ก็อยู่ไต่ปูนจังซี่แหละครับเนี่ย
แหมได้ยิงขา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 อยู่ เฮ้อ
โอ้หมานี่ครับพี่น้องแต้มที่สี่ใหม่แล้วครับโอ้เสียนหมอเทียดอีกแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไก่สายไฟเลย
มึงมาผีเตี้ยมึงมาผีเตี้ย
เออเลือกมาหลอดเลือกขามาหลอดไก่แน่นอนเลือกขามาเลยพี่
เดี๋ยว
เลือกหลอดเลือกหลอดมันไปยากมันหก
มันก็มุนตัว
ฮะ
มันก็มุนตัวกู ย่างไปไหนพี่
มา มา
โอ้
เกียงไก่สายไฟเป็นยังคือหอกเลย
เดี๋ยวเมื่อกูฮะ
เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปได้เออเออ โอ้หนีบมือพี่น้องสดเป็นสดอีดีครับ สดจะหนีบมือคนครับ นะพี่น้องใส่หมอแบตซองครับมือ ไก่เริ่มสายไฟสายเฟือน สี่ตัวแล้วครับผมพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องยามมันอยู่ก็อยู่สิแล้วครับ สียุงสีเนาะครับน้ำตาเอ็มดื่มสิ นี่ครับ